ใส่น้ำมะขามลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำปลาทิพรส น้ำปลาแดกแม่แฝดต้มเองพี่น้อง แซ่บสุด รสดีใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บน้อย ค่ะ โอ้ my โอ้ยเผ็ดจนหืน เผ็ดจนหืนตายคักๆบัดที่นี่ ใส่ปลาแดกไปอีกนะ เผ็ดโพดเผ็ดโพไว้ล่ะ ปากโคเค็ดขึ้นหลืนอยู่พี่น้อง กำลังตำบักฮงให้พ่อใหญ่แล้วหั่น ตำไทยให้แล้ว นี่ตำกินเจ้าของใส่ปลาแดกพร้อมพี่น้อง พ่อใหญ่เลาบ่กินปลาแดก อุ้ยสีสันน่ากินสุดๆเลยจ้า อืมแซ่บ เติมปลาแดกไปอีกจักหน่อยนะ มันนัว น้ำตาลอีกจักหน่อยพี่น้อง เผ็ดหลายบาดนี้โอ้ยเผ็ดจนหืน
<coughs> But I'm going to baloney my subject. All right.
อุ้ยเผ็ดเผ็ดสิกินได้บ่น้อดีจ้าพี่น้องป้องปลายสุกุสุกอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องแฝดอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้แม่น้องแฝดสิพาพี่น้องมากินตำบักฮุงกับบักหอยหวานพี่น้องแต่ว่าบักหอยหวานบ่ได้หลายมื้อนี้น้ำบ่ลง <coughs> แววจังใดก็เดี๋ยวแม่แฝดก็มีข้าวปุ้น ก็มีผักอันกะหล่ำแก้วจ้า โอ้ยตำบักฮุงเผ็ดเผ็ดใส่บักพริกสี่เม็ดทั้งเผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้องบักอัน บักพริกซื้อมาจากร้านเวียดนามเผ็ดเป็นตะนายเลยแต่ว่าหังสีบ่แดงพี่น้องสีสันบ่แดงปานใดแต่ว่าเผ็ดอีหลีอืม มาพี่น้องมากินกับแม่แฝด กินไปนำเว้าพื้นคนไปนำมื้อนี้สิเว้าพื้นพ่อใหญ่ให้ฟัง มาพี่น้อง บักหอยหวาน ตัวแรกแหกหมานจ้าพุ่นน่ะเว้ยเว้ยมึงเนี่ย เอ้ยพุ่น สละ โอ้ยพี่น้องคือกันแล้วกับบักหอยเดีย แซ่บเวอร์เด้อจ้า อืม แม่แฝดต้มสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนแต่ว่าสิว่า อันนี้มันบ่เอาดอกพี่น้อง อืม แซ่บอีหลี ไข่มันคือกันล่ะกับไข่บักหอยอันหอยโข่งหอยปัง อืม มาเด้อมาเด้อ แซ่บครับ อืม ตามสไตล์นะพี่น้อง ตามเคย สไตล์แม่แฝด กินหมูมัน <laughs> อืม แซ่บ อืม บ่กินคำใหญ่ดอก กินคำใหญ่ย่านมันเบิดเร็ว กินย่อมยอมอ่ะ อืม เผ็ดโพดเผ็ดพอ ที่แม่แฝดเกินไว้อัน ตอนแรกๆเนาะพี่น้องว่าสิเว้าพื้นพ่อใหญ่ <coughs> แม่แฝดจับได้ว่าเราแซดกับผู้สาว สาวฟิลิปปินส์อือฮึ จับได้ค่าหนังค่าเขา พิษกันบักอย่างไง แล้วคนจะสู้พี่น้องพ่อใหญ่อะ <coughs> จักสิอยู่นำกันได้ฮอดมื้อใดหรอก อยู่ได้ฮอดมื้อใดกับมื้อนั้นล่ะ ถือว่าเราเฮ็ดเต็มที่ เป็นคนเดียวกันที่อั่น <coughs> เขามาเม้นใน เฟซบุ๊ก ลาวล่ะพี่น้อง คนเดียวกัน แม่แฝดก็ว่า เอ้า หมู่อิหยังคือสิอั่นเม้นเข้ามามีรูปหัวจกหัวใจ แม่แฝดก็สงสัยมาแต่โดนแล้วแต่ว่าแม่แฝดบ่กระตุกกระตาก <coughs> บัดนี้ แม่แฝดก็เลยไปขออั่น จำชื่อมันได้ ไปค้นหาก็เลยไปพ้อ ก็เลยขอแอดเป็นหมู่มัน แรกๆแม่แฝดก็บ่อัน เปิดตัวว่าแม่แฝดเป็นไผเนาะ ก็คุยกันไปคือหมู่คืออหย่างเนี่ย <coughs> สิหลอกถามเอาความมันจั่งซั้นจั่งซี้ บัดทีนี้ <coughs> มื้อหนึ่ง ก็แม่แฝดสิมั่นใจ พ่อใหญ่เลาเข้าห้องน้ำ เลาวางโทรศัพท์เลาไว้ ตามปกติแม่แฝดบ่เคยเช็กเดะ โทรศัพท์โทรศัพท์แม่แฝดบ่เคยเช็ก มื้อนั้นบังเอิญบังเอิญ มันอันนี้เข้ามา ล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง คนเดียวกัน ยังฟิลิปปินส์ ว่าที่เนี่ยพ่อแม่แฝดเห็นแบบนั้นแล้วแม่แฝดมั่นใจแล้ว <coughs> แม่แฝดก็เลย รูปกับพ่อใหญ่หั่นล่ะ ก็เลยส่ง รูปแม่แฝดกับรูปพ่อใหญ่ที่ถ่ายนำกัน <coughs> ไปให้เบิ่ง ไปให้มัน อืมจ้ะ ก็เลยบอกมันว่า ผู้ชายที่เจ้าโทรอั่นแท็กมาหานั่น เขาเป็นแฟนข้อยจั่งซั้นแม่แฝดก็บอกไป สืบไปสืบมา เขาคุยกันมาเป็นปีแล้วพี่น้อง คุยกันมาเป็นปีแล้ว <coughs> ตอนแรกว่าคุยในสายงานจั่งซั้นจั่งซี้
Millions and millions of homeowners are upside down in their house.
ก็สิคุยถูกคอหรือจั่งใดแหล้ว เขาเจ้าก็ติดต่อกันมาตลอด
Buckle up and strap in. I got a hard
แต่ว่า ช่วงซัมเมอร์ ช่วงที่แม่แฝดไปวอชิงตัน ไปอยู่วอชิงตัน สามสี่เดือนน่ะ
Millions and millions of homeowners are now upside down in their homes. And guess what? It work as we speak.
แม่แฝดก็ บ่แน่ใจเขาอาจสินัดกัน ไปพ้อกันหม้องใดหม้องหนึ่งก็จ้ะ
Sell their house. Massive issues associated with that. Now we're gonna go ahead and
พอรู้จั่งซั้นพี่น้องเอ้ยแม่แฝดนั่น หูอื้อเลย บ่คิดบ่ฝันว่าสิแบบนี้
Millions of homeowners upside down
เค้นเอาความจริงกับ เรา
in their home,
เราก็ว่าบ่มีหยังเราก็ว่าเป็นหมู่
covered in dirt. Not mistake either
เป็นหมู่หยังสิส่งรูปหัวจอกหัวใจให้กันเนาะ
But I actually even you like subscribe to the channel. Leave a comment below. I would love to hear
ตัวแม่แฝดว่าบ่มีหยังบ่มีหยัง
Hit the bell icon so you're notified when new videos are released. It's very important to the channel in this very, very busy time. All right, guys, yeah, your J R, it's an honor and a privilege to be with you guys today. Buckle up, strap in. I got a hard-hitting home protection
ผู้ชายเจ้าชู้อยู่นำยากพี่น้อง
Guarantee it to you and give it to you straight. We got a good one to talk about here. Today, buckle up and strap in. Hold on to your hats and glasses, friends, because as we speak, right now,
แม่แฝดจักสิ อภัยได้ส่ำใดดอก
right? And, and you can say things on luxury. Millions and millions of people bought
คือแม่แฝดกับพ่อใหญ่เนี่ย อยู่นำกันเป็นแบบว่าเป็น บ่ได้เป็นผัวเป็นเมียนะจ๊ะ ห่าลางคนก็สิเข้าใจว่าแม่แฝดกับพ่อใหญ่นี่เป็นผัวเป็นเมียกันแต่ว่าบ่แม่น บ่ได้แต่งงานกันแต่ว่าอยู่นำกันมา เข้าปีที่ห้าแล้วพี่น้อง
The clock is ticking. Another homeowner just went upside down in their house. Hair Base. Hair Base Car Washers, buckle up.
แม่แฝดก็เคยมีผัวมาแล้วเนาะ
Sugarcoating your windows and
พ่อใหญ่แล้วก็มีลูกมีมีเคยมีเมียมาแล้ว
the business
มีลูกสองคนพ่อใหญ่มีลูกสองคน
Their home, their home.
เมียเก่าเรา
Then their own permanent house. And their own private lives replaced. I've walked in those shoes. I know how that feels firsthand. So I feel like I'm qualified to go ahead and report right now.
เมียเก่าเราแม่แฝดก็เห็นแม่แฝดก็รู้จักพี่น้อง ก็เป็นเป็นหมู่เป็นหยังกัน โอเคดีอยู่จ้ะ กับเมียเรา <coughs> มึงพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่ใหญ่โอ้ คุณอืมแซ่บคัก อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
You know, discount on homes, it still has some areas
ไม่แฝดเผ็ด ว่าวสิกระท่อนกระแท่นแน่ เผ็ดเผ็ด อืม อืม พอจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ ก็บ่ยอมรับพี่น้องว่าหมู่ แล้วก็หาว่า ว่าแม่แฝดคิดมาก มาโทษเขาอีกว่า <coughs> สิบ่ให้เรามีหมู่มีพวกบ่แล้ววะ มีหมู่แม่หญิงกับมีแต่ว่าผู้สาวแล้วค่ะ ตายมาเผ็ดแต่ฮะ แบบว่า ทำท่าเครียดอะนะ ถ้ามันอยากโยนความผิดมาใส่เฮา เห็นแก่ตัวค่ะ เมื่อใดแม่แฝดยืนได้ด้วยลำแข้งหนึ่งแม่แฝดไปแน่นอน ช่วงนี้แม่แฝดอันบ่ใครสำบายพี่น้อง ก็เลยได้มาอาศัยเราอยู่ บ่ค่อยสำบาย เฮ็ดเวียกบ่ได้เฮ็ด งานบ่ได้พี่น้อง แม่แฝดพาอืมอืม เออ แม่แฝดเป็นก้อนทุ่มเมอร์ <coughs> อยู่ในต่อมไทรอยด์ ผ่าตัดออก หลังจากผ่าไทรอยด์แล้วก็ เป็นมดลูกอีก เป็นทูเมอร์ ในมดลูก ก็ผ่าเอาออกอีก ผ่าหลายเที่ยหลายก็เลยเฮ็ดเวียกบ่ได้พี่น้อง ก็เลยมาได้ <coughs> อาศัยอยู่นำเพิ่นซะก่อน แต่กี้ก็แบบว่าไปไปมาๆก็ว่าคบกันแบบว่าบ่ได้อยู่ตลอด ตอนช่วงโควิดนี่ล่ะได้มาอยู่นำกันตลอดพี่น้อง บางทีก็เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ พ้อกันทางออนไลน์ แม่แฝดอยู่วอชิงตัน เราก็ เที่ <clears throat> ยวไปหาแม่แฝดแม่แฝดก็เที่ยวมาหาเล่าของสินะพี่น้อง เพราะช่วงโควิดนี่ล่ะ ก็เลยได้ ย้ายมาอยู่นำกัน อืม แล้วก็พี่น้อง เผ็ดแบบ สิให้แล้วเนี่ย เผ็ดหลาย มันหอยก็แซ่บโพดแซ่บโพด อืม อืม โอ้ยเผ็ดไปเนาะ เผ็ดเป็นตะไน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โรคเนื้องอก <coughs> ทุเมอร์เนื้องอกเนี่ยส่วนมากจะเกิดจากความเครียดด้วยพี่น้อง แม่ฝากเป็นโรคเครียด โรคเครียดโรคซึมเศร้า เป็นมาหลายปีแล้ว เป็นน้องยังคลอดลูกแฝดพุ่นพี่น้อง โอ้เผ็ดจนออกหูเลย โอ้ยเผ็ดคักแม่แฝดคือสิกินบ่เบิด มันเผ็ดหลายโอเคเลยจ้ะพี่น้อง อืมสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเนาะจ้าเนาะเผ็ดหลายอีหลี <coughs> พอแม่แฝดคลิปต่อๆไปเดี๋ยวแม่แฝดสิมาเว้าเรื่องราวชีวิตให้ฟัง เจออิหยังมาหลายหลายอย่าง มาอยู่อเมริกา ชีวิตก็บ่ได้ราบรื่นดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่แฝดสิมาเว้าให้ฟังคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แม่แฝดก็ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะพ้อพี่พ้อพี่น้องคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้าโอ้ยเผ็ดหลายเผ็ดหลาย